อืมน้องหมาน่าสงสารจังเลยอ่ะดูสิ
โอเคพร้อมแล้ว
มาพี่ฟิล์มโฟกัสพร้อมแล้วเหมือนกัน
พร้อมใช่ไหมแต่พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
เอาเอา ได้ป่ะ
พร้อม
นับนะ
หนึ่งสองพร้อมไป
โอ้ ประตูนี่มีคนมาหยอดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่ฟิล์มดูสิ
ใช่ โอ้ย
โอ้ เยอะมากเลยพี่ฟิล์ม
อย่างนี้นะเราต้องซื้ออาหารให้น้องหมาเยอะแน่ๆเลย
ใช่พี่ฟิล์มดูสิเงินเต็มเลยอ่ะโหสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
อืมน้องหมาน่าสงสารจังเลยอ่ะดูสิ
อืม แฮะทำไรโฟกัสไม่เห็นโฟกัสนั่งดูนานเนี่ยฟิล์มว่านะเราสองคนอะออกไปเล่นข้างนอกกันเถอะ
โฟกัสกำลังดูคลิปน้องหมาอยู่อะดูสิน้องหมาในคลิปน่าสงสารมากๆเลยอะแถวบ้านเราจะมีอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไหนดูซิโฟกัสหุย อืมโฟกัสแถวบ้านเราก็มีนะ น่าสงสารมากเลยเนี่ยเวลาเขาหิวนะเขาก็เดินไปเดินมาหาของกินนะโฟกัส
หรอพี่ฟิล์มน่าสงสารน้องหมาจังเลยอะโฟกัสอยากช่วยน้องหมาบ้างจัง
โฟกัสอยากช่วยเหรอ อืมทำไงดีแล้วเนี่ย
ทำไงดีพี่ฟิล์มพอจะมีวิธีไหนช่วยน้องหมาได้ไหมอะ
เดี๋ยวฟิล์มขอลองคิดดูก่อนนะ
โอเคพี่ฟิล์ม
อ้าวเด็กๆทำอะไรกันอยู่ เมื่อกี้อะแม่เห็นหน้ายุ่งเชียว
อ๋อคือโฟกัสกับพี่ฟิล์มอะค่ะกำลังหาวิธีช่วยน้องหมาจรจัดอยู่อะค่ะ
แล้วคิดออกกันหรือยังล่ะ
อืมยังเลยอะค่ะแม่ อ๋อคิดออกแล้วค่ะ ก็นี่ไง
ฮะโฟกัสจะเอากีตาร์ฟิล์มไปขายเหรอ
โอ้ไม่ใช่พี่ฟิล์มโฟกัสไม่ได้จะเอากีตาร์พี่ฟิล์มไปขายโฟกัสนะจะเอาเครื่องดนตรีเนี่ยไปเปิดหมวกเพื่อหารายได้มาซื้ออาหารให้น้องหมาไง
อ๋อเฮ้ยก็ดีนะโฟกัส
พี่ฟิล์ม
หืมไอเดียดีจัง อย่างนี้แม่ว่านะต้องช่วยน้องหมาได้แน่ๆเลย
ไปเลยโฟกัสงั้นเราไปกันดีกว่า
ใช่พี่โฟกัสพร้อมแล้
ไป
เอาอะไรไปมั่งเอาอะไรไปมั่ง
ว
เอากีตาร์
อันนี้อะไร
กีตาร์ค่ะจะเอาไมค์ไปด้วยก็ได้ค่ะแม่
ไมค์ โฟกัสหยิบไมค์มาสิ อ๋อ
อืม
ยังไงกีตาร์นี่
โอเคได้มาแล
อ่ะไป้เลย
ว
ไปกันโฟกัส
พี่ฟิล์ม ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคพร้อมแล้ว
มาพี่ฟิล์มโฟกัสพร้อมแล้วเหมือนกัน
พร้อมใช่ไหมแต่พร้อมแล้วก็เริ่มเลย
เอา ได้ป่ะ
พร้อม
นับนะ
หนึ่งสองพร้อมไป
จ้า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 ดาดาวจ้าจ้าจ้าดาดาวจ้าจ้าจ้าดาดาว จ้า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 ดาดาวจ้าจ้าจ้าดาดาวจ้าจ้าจ้าดาดาว คนมีเป็นล้านคน เดินวนกันไปแต่ยังไม่เคยเจอใครดีเหมือนเธอ เธอคนที่สำคัญขอบคุณที่ฉันมีเธอคนเดียวที่ฉันอยากเจอทุกๆวัน
ครับ เฮ้ยอยู่ก็ดูดีไม่เคยคิดถึงคุณอยู่คนคนนี้อยู่ตรงนี้ที่คอยเอาใจไม่อยู่ใจที่ผมมีผมจะไม่ปันให้ใครช่วยรับช่วยรับนะครับความรักที่ผมได้ให้ไปวันเวลาที่ทางให้จางมีความหมายความทรงจำยังอยู่และมันไม่มีวันจางหายมีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้ อยากบอกเธอว่ารักอยากบอกว่าคิดถึงเธออยากบอกว่าเธอ
คือคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือนโลกทั้งใบ ฉันดีใจจริงๆที่ได้รักเธอ จ้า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 ดาดาวจ้าจ้าจ้าดาดาวจ้าจ้าจ้า ฉันดีใจจริงๆที่ได้รัก เธอ เย้พี่ฟิล์มเราสำเร็จแล้ว
เอ
เย้
๊
ไปพี่ฟิล์มบอกว่าเราไปดูเงินดีกว่ามาดูซิว่าเราได้เงินเท่าไหร่
มาเลยโฟกัส
โอ้โห ประตูนี่มีคนมาหยอดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่ฟิล์มดูสิ
ใช่ โอ้ย
โอ้ เยอะมากเลยพี่ฟิล์ม
อย่างนี้นะเราต้องซื้ออาหารให้น้องหมาเยอะแน่ๆเลย
ใช่พี่ฟิล์มดูสิเงินเต็มเลยอ่ะโหสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ยโฟกัสดูสิเราได้เงินมาเยอะแยะเลยเห็นว่านะเราเอาเงินเนี่ยไปซื้ออาหารให้น้องหมาดีกว่า
ใช่พี่ฟิล์ม ดีเลยพี่ฟิล์มแล้วโฟกัสว่านะเราอะรีบเก็บของกันดีกว่าเราจะได้เอาเงินเนี้ยไปซื้ออาหารให้น้องหมากัน
โฟกัสตอนนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว
ใช่พี่ฟิล์มเอ๊ะ
เย้ และนี่ก็คืออาหารน้องหมาของพวกเราที่ได้มา
ใช
แล้วเรานะครับก็ขอมอบอาหารน้องหมานี้ให้กับป้าเจียมเพื่อที่ให้ป้าเจียมเนี่ยไปดูแลน้องหมาต่อนะครับ
่ ใช่ค่ะ
ก็ป้าเจียมก็ขอบคุณนะคะ
เอาเลยค่ะ
ครับผมครับ
บุญกุศลที่น้องทำมาทุกคนเพื่อเพื่อหมาน้องหมาน้องแมวทุกตัวนี้ก็ บุญกุศลอันนี้ก็ให้ย้อนไปหาหนูทุก ๆ คนนะลูกนะขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะสิ่งไหนที่คิดอยากได้อยากทำอยากมีขอให้ได้อย่างใจคิดใจปรารถนาทำอะไรให้ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองตลอดไปนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ทำอะไรก็โชคดีตลอดไปนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ทำสำเร็จแล้วพี่ฟิล์ม
ใช่แล้วโฟกัส
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน